สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Sayrung อีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีสำหรับผลผลิตมะยงชิดปีการผลิต 2564/65 ค่ะ ที่อยู่ในหน้ากล้องตรงนี้นะคะคือ 6 ลูกค่ะ 6 ลูกอะไรคะ 6 ลูกที่ใหญ่เท่าไข่ไก่เบอร์ 3 ค่ะ 6 ลูกที่ใหญ่เท่าไข่ไก่เบอร์ 3 แล้วเป็นลูกที่สมบูรณ์ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นค่ะ 6 ลูกที่ใหญ่เท่าไข่ไก่เบอร์ 3 เป็นลูกที่สมบูรณ์ที่สุดในสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีในทั้งหมด 30 โลนะคะ มีลูกที่สมบูรณ์ที่สุดอยู่ 6 ลูกสำหรับปีการผลิต 2564/65 ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูลูกที่พอจะกล้อมแกล้มนะคะ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือมะยงชิดนะคะ ตรงนี้เนี่ยประมาณ 1 โลค่ะ ตรงนี้ประมาณ 1 โลที่เป็นลูกไซส์เล็ก ลูกที่เล็กกว่าไข่ไก่เบอร์ 3 ค่ะ แต่เป็นลูกที่สมบูรณ์นะคะ เป็นลูกที่สมบูรณ์เล็กกว่าไข่ไก่เบอร์ 3 ประมาณ 1 โลค่ะ ส่วนนี้ค่ะ ลูกเท่าไข่ไก่เบอร์ 3 เป็นลูกที่สมบูรณ์มี 6 ลูกนะคะ ถัดมาค่ะ ถัดมา <coughs> ด้านนี้นะคะ ด้านนี้คือลูกที่ยังไม่สุกค่ะ ด้านนี้คือลูกกระป๊อดกระแป๊ดนะคะที่สมบูรณ์ค่ะ ลูกกระป๊อดกระแป๊ดที่สมบูรณ์ที่แบบว่าผลไม่ช้ำไม่อะไรเลยนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นลูกที่สมบูรณ์แต่เป็นผลกระป๊อดกระแป๊ดแล้วยังไม่สุกค่ะ คือ 1เขายังไม่สุก 2ไม่มีแมงเจาะนะคะ แล้วก็เป็นลูกกระป๊อดกระแป๊ดเดี๋ยวเราจะล้างแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้รอให้เขางอมนะคะ ส่วนอันนี้เราก็จะล้างแล้วแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ทยอยเอามากินหรือว่าเอามาแปรรูปเป็นมะยงชิดลอยแก้วอะไรประมาณนี้นะคะ ลูกกระป๊อดกระแป๊ดค่ะ ส่วนอันนี้หลังนี้ค่ะเป็นลูกที่สมบูรณ์เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะประมาณสัก2โลได้นะคะ ตรงนี้เราจะเอาไปฝากเพื่อนค่ะ เราจะเอาไปฝากเพื่อน <laughs> ถัดมาค่ะ ถัดมาอันนี้คือตรงนี้ประมาณสักอยู่ตรงนี้ประมาณสัก15โลค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก่อน อันนี้2โลนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปฝากเพื่อน อันนี้เกรด A ค่ะ เกรด A ของสวนมะยงชิดเรานะคะ อันนี้ประมาณ2โลนะ ส่วนอันนี้ที่ยังไม่สุกเนี่ยค่ะ ประมาณ5โลค่ะ อยู่ตรงนี้ประมาณไม่ใช่5โลสีเท่าที่เสร็จลงยกดูนี่เป็น10นะคะ อยู่ตรงนี้10โลค่ะ อ่ะ แล้วอยู่ตรงนี้ประมาณสัก15โล หนักมากเลยค่ะ ฝั่งเนี้ยค่ะ ฝั่งนี้เป็นลูกที่ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วยังไม่สุก ฝั่งนี้เป็นลูกที่สุกแล้วแต่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เบ็ดเสร็จแล้วลังนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 20 โล เดี๋ยวเราจะแปรรูปเป็นมะยงชิดลอยแก้วนะคะ หรือว่าปอกเปลือกแล้วใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้รับประทานอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้ค่ะ นี่คือลูกที่ไม่สมบูรณ์ แต่ก็ยังมีส่วนดีอยู่นะคะ ตรงนี้อีกสักประมาณเกือบ 15 โลค่ะ ซึ่งตรงนี้ Sayrung จะปอกแล้วคิดว่าน่าจะแปรรูปเป็นแยมค่ะ แยมมะยงชิด กะละมังนี้ดูหลังจากที่เราปอกได้แล้วเนี่ย คือเหตุผลที่ Sayrung ต้องปอกทั้งหมด เพราะว่า Sayrung จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพาะเป็นต้นตอของมะยงชิดในการตอนกิ่งพันธุ์มะยงชิดนะคะ โอเคไหมนะคะ ตรงนี้ก็คือเราจะปอกแล้วก็น่าจะแปรรูปเป็นแยม ตรงนี้เราก็จะปอกไว้กินนะคะ เป็นลูกที่แบบว่าช้ำนิดหน่อยแต่ไม่มีแมงนะคะ มีสุกกับไม่สุก อันนี้สุก อันนี้ไม่สุกนะคะ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือผลผลิตของสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีของเรา ทั้งหมดประมาณ 30-40 โลค่ะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Sayrung ไว้ ไว้รอชมผลผลิตของสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญของเราในปีถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลาไปด้วยผลผลิตมะยงชิดที่งดงามตามท้องเรื่อง 2 กิโลที่สามารถที่จะเอาไปฝากมนุษย์มนาคนอื่นเขาได้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาเชิดหน้าชูตาของสวนทั้งหมด 2 กิโลค่ะ แล้วอันนี้ก็เชิดหน้าชูตาสุดๆค่ะ ทั้งหมด 6 ลูก นี่คือผลผลิตเกรด A ที่สุดในสวนแล้วค่ะ ไข่ไก่เบอร์ 3 6 ลูกสมบูรณ์แบบอร่อยล้ำนำสมัย ตามสไตล์มะยงชิดนครนายกค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ Sayrung ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ปีการผลิตหน้า 2565/66 ค่ะ สวัสดีค่ะ